นายหญิงครับ
ว่า
ที่เรียกพวกเรามาด่วนขนาดนี้มีเรื่องอะไรหรือ
ฉันมีเรื่องสั่งคังมาบอก
สำคัญ
ก็ไม่อยากให้เครียดกันแต่เรื่องนี้เราต้องกระซิบเท่านั้นเพราะว่าคนจะรู้เยอะไม่ได้
ไม่ทันมัน
นายหญิงครับ
ทำไม
ไอ้เรื่องที่ว่าสำคัญเนี่ย มันสำคัญขนาดไหนครับ
ไม่ค่ะ ไม่
ไม่สำคัญ
หอมแก้มเลยล่ะใกล้ขนาดเนี้ย
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เดินเลยยังไง
ฉันนึกแล้วว่าพวกแกเนี่ยจะต้องไว้ดูแลคุณหญิงท่าน
นายหญิงก็พูดประชด นายหญิงมีเรื่องอะไรก็บอกมาเถอะเดี๋ยวพวกเราจะจัดการเอง
ครับ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน
ครับ
จำไอ้แจ๊ดได้ไหมที่มันคู่อริเราอะ
แจ๊ดแห่งวัดอังโคคุจิเหรอครับ
ใช่ที่หน้ามันมันอะ
ใช่ที่ไหนนั้นอีคิวสั่ง คนละแจ๊ด
มันตามเกาะแกะฉันทุกวันเลย
นายหญิง ไม่มีใครมาทำ
ที่พูดไปเป็นมนุษย์เลยอะไรนะ
ไม่มีใครมาทำร้ายนายหญิงได้หรอกนะครับ
ทำไมหรอ
ตราบใดเมื่อผมยังอยู่ที่นี่แล้วก็ ผมจะคอยปกปักดูแลนายหญิง
เสียงเป็นไรอะ
เสียงเป็นไรล่ะครับผม ใส่แว่นแล้ว ขอพักแป๊บหนึ่งใช้หมองขอพักแป๊บหนึ่งใช้หมองอีคิวซัง หยอกเล่นนะครับผม
คุยกับนายก่อน
นายหญิงไม่ต้องกลัวครับ ถ้าผมอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่จะมีใครเนี่ยไม่จะมีใครเนี่ย
ไม่จะมีใคร
ไม่จะมีใคร
ใจเย็นๆ
นายหญิงครับไม่ต้องกลัวครับถ้าผมยังอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่มีใครมาทำร้ายนายหญิงได้หรอกครับ
แน่นะ
ผมจะคอยปกป้อง
ฮะ
อะไรวะ
อะไรปกป้อง
อะไรวะเนี่ย
ปกป้อง
ผมจะปกป้องนายหญิงเองครับแก๊งของเรานะครับ รักกันแบบนี้ สามัคคีกันแบบนี้เนี่ยถึงประสบความสำเร็จยังไงนะครับ
เฮ้ยประสบความสำเร็จเหรอ
เฮ้ยเป็นเรื่องนะ
ขยับปุ๋ยเลย
เฮ้ย
ระวังตัวพี่
เป็นเรื่องละ
ถ้าพูดถึงความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรไทยนะครับก็ต้องเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนี่แหละครับแน่นอนครับหลายคนนะครับคงรู้สึกนะครับว่ายังอีกไกลถูกไหมครับเพราะว่าต้องผ่านช่วงของเพาะปลูกก่อนครับผมเนี่ยขอเสนอนี่เลยครับปุ๋ยตามงกุฎสูตร 40-00 เลยครับแน่นอนเลยครับว่าคุ้มราคาใช้แทนยูเรียได้ให้ข้าวนะครับเขียวนานโตไวใบตั้งอ้อยนะครับลำใหญ่น้ำหนักดีข้าวโพดเต็มเมล็ดเต็มฝักเลยครับผม
มันจะเขียวนาน โตไวใบตั้งจริงเหรอครับพี่
อ้าวเขียวนานนานโตไวใบตั้งแน่นอนครับเพราะในถุงนะครับประกอบไปด้วยปุ๋ยยูเรียช่วยให้ต้นข้าวนะครับโตไวแอมโมเนียมซัลเฟตนะครับช่วยให้ต้นข้าวเนี่ยเขียวนานและยังมีแมกนีเซียมซัลเฟตนะครับช่วยให้ต้นข้าวเนี่ยสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีอีกด้วยครับผม
เจ๋งไปเลยอ่ะพี่แต่ผมสงสัยอ่ะพี่จะใช้กันยากหรือเปล่าเนี่ย
อ้าว
ใช้ไม่ยากเลยค่ะน้อง ระยะแตกกอก็ใช้สูตร 40 0 0 หว่านได้เลย ส่วนระยะตั้งท้องถึงรับรวงใช้สูตร 40 0 0 ผสมกับสูตร 15 15 15 ทับทิม หรือจะใช้กับข้าวโพด อ้อย หรือมันสำปะหลังก็ได้นะคะ ใช้แทนปุ๋ยยูเรียได้สบายๆเลยค่ะ ปุ๋ยตรามงกุฎ 40 0 0 สูตรสำเร็จใกล้แค่เอื้อม หาซื้อได้แล้ววันนี้ใกล้ๆแค่เอื้อมใกล้บ้านคุณ หรือสแกน QR code ตรงนี้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกิจกรรมอีกมากมายตลอดทั้งปี เพื่อช่วยให้เกษตรกรทุกคนเอื้อมความสำเร็จกันได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
โคตรเฟี้ยวอ่ะพี่ถ้ามันจะเขียวนานโตไวใบตั้งเข้าใจเกษตรกรแบบนี้นะพี่จัดมาให้ผมแล้วกันพี่10 ตันโอ้จะซื้อไปฝากคนในแก๊งกันหน่อย
โอ้จัดไปเลยค่ะ
ดี
โกยโก
พี่ ตอนแรกอ่ะผมเห็นมันใส่ถุงมือ ผมนึกว่ามันมือข้าที่ไหนได้แม่งมือคุย ผมว่าใจหายใจคว่ำผมอุตส่าห์ดูเชิงอยู่
อย่าไปยุ่งงานของเขา
โกยโกย
นายหญิงครับผม ไอ้เรื่องที่เราคุยกันน่ะ มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมที่ไอ้แจ๊ดมาเกาะแกะนายหญิง
ใช่เรื่องจริง
ถ้าเรื่องนี้นะรู้ถึงหูนายใหญ่เมื่อไหร่แล้วก็รับรอง สงครามได้เกิดแน่
ฉันไม่อยากจะคิดเลย
เฮ้ย นายใหญ่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่เบงซังระวังพี่ บอลคุ้ม ไปเอารถใครมาเนี่ย
ก็
ไม่ใช่รถนายแล้วดูทรง
เสียทรงไปเลย
ตื่นเต้น
เจ้าของรถตาถลนเลย
ดีนะขากูแข็ง
พี่เบงซัง
ได้มา
ลูกฟูสีดาวมา
ทำความเคารพ
หวัดดีครับนาย
ครับ
โนเกีย
ค่ะพี่
มึงมีชู้ใช่ไหม
หนูไม่ได้มีชู้ค่ะพี่เฟย
มึงโกหกกู
จริงๆค่ะ
กูถามว่ามึงมีชู้ใช่ไหม
ไม่มี
เขาจะไปออสการ์หรือไงครับ
มึงไม่พูดใช่ไหมพวกมึงทั้งสามคน มึงรู้กฎของแก๊งไหมแก๊งของเรา ห้ามใครแตะต้องนายหญิง
รู้ดีครับ
นาย จะลงโทษใครก็เลือกเอาเถอะครับ
ใจเย็นครับนายใจเย็นครับ
ในเมื่อโอ้มึงให้มึง ในเมื่อพวกมึงไม่ยอมพูดกูจะทำโทษพวกมึง
นาย
ก็หนูไม่มีใครจริงๆค่ะพี่เฟย
เริ่มจากมึงก่อน นั่งลง มึงมีชู้ไหม
ไม่มีค่ะ
ถามว่ามีชู้ไหม
ไม่มีจริงๆค่ะพี่เฟย
โอ๊ยกูให้มึงอีกรอบมีไหม
ไม่มีค่ะพี่เฟย
เฮ้ยกูจะตีจนกว่าจะตายเลยแหละมีไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่บอกเขาไปเลยอีเวน ปากแข็งอยู่นั่นแหละหลังกูจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
ก็ไม่มีอ่ะ
มึงไม่
ขอโทษครับนาย
พี่เฟยเชื่อหนูเถอะหนูไม่มีใครจริงๆค่ะพี่
มึงอย่ามาเล่นลิ้นกับกู
หนูไม่ได้เล่นลิ้นค่ะหนูไม่ได้เล่นลิ้นค่ะ ถ้าหนูเล่นลิ้นไม่ได้เนี่ย
ดึงลิ้นขาดเลย
หนูขอเล่นอย่างอื่นได้ไหมคะ ขอเล่นอย่างอื่นได้ไหมคะ
คัดแล้วค่อยว่ากันคัดแล้วค่อยว่ากัน
พูดไปเรื่อย
หน้ามึงนี่เหมือนญี่ปุ่นเกเรจริง ใช่เลยอ่ะ
กูไม่รู้แหละ ถ้าวันนี้เคลียร์กันไม่ลงตัว ต้องมีสงครามของแก๊ง
เฮ้ยนายมันมาแล้วนายเฮ้ยหลบแล้ว
ระวังตัว
ที่กูพูดไปคงจะเข้าใจกันนะ มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไม่มีอากาศเลยนะศัตรู ไม่ต้องบีขนาดนั้น
โชว์รถไงเจ้านายครับเจ้านายครับ ขาตั้งอยู่ไหน ขาตั้ง
กูบอกให้มึงไปใส่มา
อ๋อเดี๋ยวหากันอ๋ออยู่นี่นี่เจอแล้ว เดี๋ยวแล้วครับเจ้านาย
จัด กูรู้นะว่ามึงมาต่อแยกับเมียของกู ใช่ไหม
มันไม่เกี่ยวกับกูหรอกเว้ย
ถ้ามึงไม่สารภาพต้องมีสงครามแก๊ง
จะมีเรื่องกัน ตรงนี้ก็ได้เว้ย ไม่ต้องไปถึงสารคามหรอก
กูหมายถึงสงคราม
หูมึงเป็นอะไรเนี่ยอย่าทำเฉยไฉไอ้แจ๊ด งานเนี้ยพวกมึงตายไม่ดีแน่
มึงรู้ได้ยังไงว่าเจ้านายกูชอบกินบะหมี่
นี่ก็หูไม่ดี
หูเสียกันหมดแล้ว
ถ้ามึงยังมาเกะการะรานอ่ะ มึงเตรียมตัว
มึงนี่ปากดีมึงพูดอย่างเงี้ยมึงอยากอยู่ใช่ไหม
อยากตายใช่ไหม
มึงอยากตายกันใช่ไหม นี่รถอะไรของมึง เจ้านายดูรถมัน
ยังเป็นวัยรุ่นญี่ปุ่นกระจอกกระจอกทำทรงผมเดิมๆหน้าหัวเราะสิ้นดี
แล้วรถมึง มึงดูรถของมึงก่อน นี่กูนึกว่าโบลักสีดำ
ไอ้พวกนี้ตาไม่ถึงของห้างโตเกียว
ใช่
บอกไม่สิ แต่ละชิ้น
ไอ้น้องล้อ17ตันเลดขอบทอง ยางบิสโตนประกับโบมิโน <laughs> โชคโอลิงยังไงน้องชุดนี้ท่อหงเฮดเดอร์ 35,000 พร้อมทะเบียนโอนได้เลย
โอ้โหเซลล์ขายรถ
ถ้ามึงไม่ซีเรียสว่าเป็นนนทบุรีมึงก็เอาไป
ต่างจังหวัดเหรอเฮ้ยอย่ามาทำไปล้อเล่นนะเว้ยมึงเห็นรถเจ้านายกูป่ะอย่างงี้มึงยังเอามาเทียบเหรอฮะเอารถมึงกลับไปทิ้งขยะทำไม
มันสมัยไหนแล้วอันนี้มันผสมญี่ปุ่นกับวัยรุ่นไทย รถเองมันกระจอก
เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้ก็ไม่สวยดิวะ
อย่าเข้ามา
อย่าระวังตัว
เฮ้ย
อุ้ยซื้อที่ไหนบ้านหม้อเหรอ
Lightsaber
พี่กินถ่านไหมพี่โถ่เยี่ยมราคาของเล่น
เฮ้ย เฮ้ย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 
พี่วันนี้โชว์กินหลอดไฟป่ะ
ไม่ใช่ฉีหลง
รถเองเนี่ยถ้ามันดีจริงอ่ะโชว์แสงยานุภาพมาสิวะ
นายจับไป
แข่งกันแย่งเด็ก
เฮ้ย ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวบอกให้ เฮ้ย
ต้องกระซิบบทไอ้เวรเลย
เจ้านายข้าเว้ย อยากได้น้องผู้หญิงคนนั้นมาแข่งกันวัดกันที่เครื่องยนต์เว้ยบิดแข่งกันเครื่องใครน็อกก่อนแพ้โอเคไหม
ได้แต่มึงฟังแต่กูก่อน บีบแต่
กดตรงไหนกดตรงไหน ไอ้เหี้ยยืนเล็งตั้งนานแล้วก่อนถ่ายก็ไม่บอกกู
ฟังแต่กูก่อนกดแต่
มึงดูแล้วฟังให้ชัดๆ
พี่ก๋วยช่ายสองกล่อง
กูใจไม่ใช่กูใจแผ่นริ้วไอ้เวร แค่แตกกันนั่นแล้ว
แค่แตกก็แน่นแล้ว พูดมาได้เต็มปากเต็มคำ ดู หลบหน่อยรถไม่มีแต่ นี่มันเก่ากว่าเว้ย
เอางี้ มาลองเครื่อง
ไปแข่งกันเลยดีกว่า
ของใครมันแน่นกว่ากันตรงนี้ก่อนเลยนาย
ถือถุงเลยวะ
เชิญ
มาใส่ขยะไงใส่ไอ้พวกขยะนี่
รอกู
ใส่มัน
มึงดู
เฮ้ยนพดล
ญี่ปุ่นอะไรชื่อนพดล
ฮะนพดลสั่ง
เฮ้ยโอ้โห
นพดลสั่ง
ครับนาย
เช็คปลายท่อ ดูว่าเสียงเนี่ย มันสามารถทำลายรถคันนั้นได้ไหม ดู เกียร์ว่างไงวะ
ว่างแล้วว่างแล้ว
ชัวร์นะ
ว่างแล้วว่างแล้ว
ชัวร์นะ
ชัวร์ชัวร์
จะบิดมันนี่ไม่เอานะ ไอเนี่ยเอารถอยู่เนี่ยเอาไม่อยู่นะ
ว่างแล้วครับนายว่างแล้วครับนาย
ดูเว้ย
โอ้ยเสียงด้วย
เฮ้ย จำเอาไว้ ให้รู้ไหมว่าใครเป็นใคร
นี่ครับ นี่ครับ กลับก่อนนะครับ
เป็นอะไร
เอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
หน้าคล้ำอะทำไมช่วงนี้ไม่ใช้ออยออฟอุลาน
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ